สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับอัปเดตประจำสัปดาห์ของ เจ็ด บาปนั่นเองนะครับ กับอัปเดตประจำวันที่อ่าสิบสอง นะครับผมเดือน สิบเอ็ด เนาะ ก็จะเป็นอัปเดตพรุ่งนี้นะครับ ก็จะเริ่มตั้งแต่อ่าแปดโมงจนถึง สิบโมงนั่นเองนะครับ ทีนี้เนี่ยเราไปเริ่มกันที่อัปเดตแรกเลยละกันนะอ่านะครับ อัปเดตแรกเนี่ยก็จะเป็นคำสาปแห่งความโลภนะครับ เจ้าชายและ รัชทายาทนะครับซีเกิดนั่นเองนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ดูแปล skill เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์บริเวณตัว i ไว้ให้นะครับสำหรับซีเกิดเนาะ อ่า ก็หกร้อยเพชรนะครับในการเปิดเนาะซีเกิดส่วนตัวผมคิดว่าผมน่าจะข้ามนะสำหรับซีเกิดอ่ะต่อมาก็จะเป็นแพ็กเกจที่เกี่ยวข้องกับซีเกิดต่างๆนะครับ ตรงส่วนแพ็กเกจเติมเงินต่างๆนี้อ่าถ้าใครอยากสนับสนุนตัวเกมก็รออัปเดตพรุ่งนี้แล้วก็ไปดูกันได้ในหน้าร้านค้านะครับ ส่วนตรงนี้ผมจะข้ามนะสำหรับแพ็กเกจเติมเงินต่างๆตรงนี้นะครับอ่าต่อไปจะเป็นกิจกรรมใหม่นะครับผม ข้ามสะพานฉลอง collabo นั่นเองนะครับ จะเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบสอง นะครับจนถึงวันที่ สิบเก้าอ่าวัตถุดิบในการใช้เล่นเนี่ยรับได้สูงสุดวันละ สามสิบ ชิ้นนะครับ ได้จากถ้ำฝึกตนศึกทำลายล้าง อ่าศึกทำลายล้างกิจกรรมสงครามบอสกลุ่มอัศวินนั่นเองนะครับผมอ่าสามารถเล่นข้ามสะพานได้เนี่ยอ่าวันละ สอง ครั้ง โดยใช้ตั๋วข้ามสะพาน สิบ ใบในการเล่น หนึ่ง รอบนะครับผมแล้วก็สามารถใช้เหรียญเงินเนี่ยในการ อ่าซื้อตั๋ว ไม่ใช่ตั๋วซื้อจดหมายนะครับผมอ่าซื้อได้วันละ ห้า ครั้งอ่านี่ก็ของรางวัลข้ามสะพานก็ประมาณนี้นะครับ ก็กด auto ก็ได้นะครับ ถ้าใครไม่ซีเรียสเรื่องของรางวัลเนาะต่อไปนะครับผม dungeon รางวัลใหญ่โซกาเรสนะครับผม อ่าจะเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบสอง นะครับจนถึงวันที่ สิบเก้า เนาะก็เปลี่ยนของรางวัลการันตีนะครับ ตอนแรกผมบอกในอัปเดตที่แล้วว่าได้เพชรอ่าสิบสี่ ตอนนี้น่าจะ เจ็ด เม็ดนะครับ <laughs> นะ ก็ไม่คิดว่าเขาจะเอาออกเร็วขนาดนั้นเนาะตามนั้นนะครับ แล้วก็จะมีจี้ปลุกพลังอุปกรณ์เนาะ เรียกจี้ไหมเรียกหินแล้วกันนะครับ อีก เจ็ด วันก็ เจ็ด เม็ดเนาะยังไงก็อย่าลืมไปเคลียร์กันด้วยนะครับ สามารถเคลียร์ได้วันละหนึ่งครั้งเนาะ reset ทุกๆบ่ายสองนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับกิจกรรมบริจาคหมู่บ้านนะครับเริ่มวันที่ สิบห้า จนถึงวันที่ ยี่สิบสอง เนาะ อ่าสำหรับใครที่ขาดจี้นะครับ ก็สามารถไปบริจาคให้หมู่บ้านได้เนาะ อ่าก็ หนึ่งแสนได้ จี อาร์ นะครับ สามแสนได้ จี เอส อาร์ แล้วก็ หนึ่งล้านได้ จี เอส เอส อาร์ นะครับ รวม หก หมู่บ้านก็ หก ชิ้นนะครับ อย่างละ หก ชิ้นเนาะ มาที่อัปเดตสุดท้ายนะครับ กับกิจกรรมต่อสู้นะ การฝึกพิเศษอัศวินศักดิ์สิทธิ์ลีโอเนสนะครับ ก็ทำ quest ครบนะครับ ก็ได้เพชรสองเม็ดเนาะ ยังไงก็อย่าลืมไปทำกันด้วยในหมวดหมู่ หอคอยโซกาเลสนะครับ กิจกรรมต่อสู้นะ ก็เข้าหอคอยโซกาเลสแล้วก็มันจะอยู่ล่างสุดนั่นเองนะครับสำหรับ กิจกรรมนี้ ต่อไปเป็นอัปเดตระบบนะครับ ปรับปรุงเกี่ยวกับการซื้อไอเทมในศึกชิงชัยกลุ่มอัศวินนั่นเองนะครับ เพิ่มจำนวนครั้งในการซื้อผนึก แต่ละธาตุในร้านค้ากลุ่มอัศวินจาก สิบ ครั้งเป็น ยี่สิบ ครั้งนะครับ แล้วก็แก้ไขบั๊กนะ ปัญหาเอฟเฟกต์หลบหลีกไม่ถูกปรับใช้กับอัศวิน หลักฐานของผู้ทรงพลังมิลิมนาวานะครับ ที่มอบเอฟเฟกต์มังกรคลุ้มคลั่งเนาะ แล้วก็ปัญหามังกรคลุ้มคลั่งไม่ถูกถอนตามเงื่อนไขที่กำหนดหลังจากมังกรคลุ้มคลั่งของอัศวิน มิลิมเนี่ย เกิดผลนะครับ อ่าก็ประมาณนี้นะครับสำหรับอัปเดตสั้นๆ จริงๆมันก็ควรจะเป็นอัปเดตยาวนะครับนะ ก็เรียกว่าก็เป็นอัปเดตสั้นๆไปแล้วกันนะครับนะอ่ะก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับใครที่อยากเปิดซีเกิดก็ขอให้โชคดีนะครับผมได้ก่อนการันตีหกร้อยนะ อ่ะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ